ในป่าลึกชายแดนด้านตะวันออก ใกล้รอยต่อกับเขตต้องห้ามของอดีตสงคราม ยังมีชื่อของหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงตรงๆ แต่คนแก่บางคนกระซิบเรียกมันว่าตาตุ่ม ตำนานเล่ากันว่าหมู่บ้านนั้นเคยมีผู้คน แต่วันหนึ่งก็หายไปทั้งหมู่บ้าน ไม่มีเสียงสุนัขไม่มีควันไฟไม่มีแม้แต่เงาคน เหลือเพียงบ้านไม้ผุๆกับเสียงเพลงกล่อมเด็กกลางหมอกยามค่ำคืน พรานเสือ พรานเฒ่าผู้มากประสบการณ์ เดินทางไปที่นั่นด้วยความสงสัยว่าอะไรอยู่เบื้องหลังตำนานนี้ แต่สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่แค่หมู่บ้านร้าง หากเป็นกับดักของบางสิ่งที่จะไม่ยอมปล่อยเขาออกไปง่ายๆ เว้นแต่เขาจะหาคนใหม่มาแทนที่ หมู่บ้านตาตุ่ม ใครในชายแดนด้านใต้ของภูเขาพนมดงรักย่อมเคยได้ยินชื่อ เรียกได้ว่าเป็นชื่อที่สั่นสะเทือนหัวใจพรานป่าทุกคน ไม่ใช่เพราะเสือหรือสัตว์ร้าย แต่เป็นเพราะเรื่องเล่าที่บอกต่อกันมาว่าตาตุ่ม ไม่เคยมีใครกลับมาเล่าเรื่องได้ด้วยปากตัวเอง พรานเสือชายกลางคนวัยห้าสิบต้นๆ ผู้ผิวกร้านแดดดินมีรอยแผลเป็นพาดยาวที่ไหล่ซ้าย เป็นเครื่องหมายของประสบการณ์ ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เขาเดินป่ามาตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นป่าทึบเขาพระวิหาร หรือรอยต่อชายแดนที่ยังไม่มีใครกล้าเหยียบ เขาก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่คราวนี้เขาอาสาไปคนเดียว เสียงตำนานของตาตุ่มมันดังถึงหูพรานรุ่นเก่าอย่างเขา เฮ้ยเสือถ้ามึงแน่จริงไปนั่งห้างหมู่บ้านตาตุ่มสักคืนไหมล่ะ เสียงท้าทายจากพรานรุ่นน้องในวงเล่าเมื่อสองคืนก่อนยังไม่ทันจางไปจากหู เสือก็เก็บเป้หยิบปืนแก๊ปคู่ออกเดินทางในเช้าวันถัดมา ตอนบ่ายเขาเดินทางถึงเชิงเขา ได้พบทางดินแคบที่ลัดเลาะขึ้นไปสู่หมู่บ้านตาตุ่ม ร่องรอยไม่มีคนใช้ทางนี้มานานแล้ว ใบไม้แห้งกองทับเท้าทุกย่างก้าว เสียงนกเสียงแมลงเงียบผิดปกติ เหมือนป่าเองก็พยายามกลั้นลมหายใจ เมื่อแสงแดดเริ่มเอียงตัวลง เสือก็มาถึงหมู่บ้านร้างตาตุ่ม บ้านไม้หลังเล็กหลังน้อยเรียงราย บางหลังก็พังครืนบางหลังก็เอียงกระเทเร่ เหมือนวิญญาณเจ้าของยังวงเวียนอยู่ หญ้ารกขึ้นปกคลุมพื้นดิน ไม่มีเสียงสุนัขไม่มีแม้แต่แมลงวัน เขาเลือกบ้านหลังหนึ่งที่ยังพอดีจะปีนขึ้นไปนั่งห้างได้ มีระเบียงกว้างมองเห็นลานกลางหมู่บ้านถนัดถนี แถวนั้นมีต้นสะเดาขึ้นอยู่ต้นหนึ่ง เหมือนจะเคยมีศาลอยู่ตรงโคน แต่บัดนี้เหลือเพียงเสาไม้ผุๆ พระอาทิตย์ตกเสือปักห้างอย่างเงียบๆจุดไฟกองเล็กๆ พอให้คลายหนาวไม่ให้แสงสว่างไปรบกวนสัตว์ เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้น แต่มันไม่ใช่เสียงธรรมชาติที่เขาคุ้นเคย เสียงมันแหลมเย็นเหมือนกับกระซิบของใครสักคน คืนนี้อยู่นิ่งๆไว้นะพี่เสือ เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับลม พรานเสือนั่งนิ่งไม่ไหวติงมือยังกำด้ามปืนแน่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงของตัวเอง เขาแน่ใจว่าได้ยินเสียงกระซิบจริงๆไม่ใช่จินตนาการ คืนนี้อยู่นิ่งๆไว้นะพี่เสือ เสียงนั้นเบาเหมือนลมหายใจ กระซิบจากหลังต้นสะเดาเก่าแก่ที่อยู่ห่างออกไปเพียงสิบกว่าเมตร ลำต้นบวมเป่งจากรากที่ขุดดินออกมาเหมือนพยายามหนีอะไรบางอย่างใต้พื้นดิน เสือสูดลมหายใจเข้าลึกดึงสติกลับมา เป็นลมหรือสัตว์ตัวเล็กๆก็มั้ง เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง แต่ก็ยังอดที่จะชักลูกปืนออกมาใส่ปากลำไม่ได้ เวลาผ่านไปช้าเหมือนนรกกลางคืนของป่าก็ว่ามืดแล้ว แต่ความมืดของตาตุ่มนั้นมันหนักกว่า มันหนาแน่นเหมือนมีหมอกดำปกคลุม มองไม่เห็นแม้แต่เงาของต้นไม้ข้างๆ จนกระทั่งเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากทางบ้านหลังถัดไป แกรก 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 ไม่ใช่สัตว์แน่ไม่ใช่คนแน่เสียงมันแปลก เหมือนเท้าที่ไม่มีน้ำหนัก เสือมองไปในความมืดตาเริ่มปรับกับแสงเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่หลังบ้าน เขายกปืนขึ้นตั้งใจฟัง แต่แล้วเสียงเด็กหัวเราะก็แทรกเข้ามาแทน ฮิฮิ ฮิฮิ เสือหน้าชาในใจเย็นวาบ กลางป่าลึกหมู่บ้านร้างไม่มีเด็กไม่มีคนแล้วเสียงนั่นคืออะไรกัน เสียงหัวเราะหายไปเหมือนถูกตัดขาด และตามมาด้วยเสียงลากของอะไรบางอย่างที่กำลังคลานคลานช้าๆผ่านใต้ห้างของเขา เขาไม่กล้าก้มลงมอง แค่กลั้นหายใจรอให้มันผ่านไป พี่เสือหลบไว้นะ เสียงเดิมอีกแล้วใกล้กว่าเดิม เหมือนอยู่ตรงหู เขาผงะเฮือกหันหลังปลายปืนพุ่งไปยังเงาเบื้องหลังว่างเปล่า เงียบเงียบเกินไป จนกระทั่งเสียงบางอย่างเคาะที่เสาห้างดังขึ้น ก๊อกก๊อก พรานเสือยกปืนเล็งลงไปข้างล่างพร้อมลั่นไกหากเห็นสิ่งผิดปกติ แต่นั่นคือสิ่งที่เขาผิดพลาด เสียงเคาะนั้นไม่ใช่ข้างล่าง มันมาจากหลังเขาอีกครั้ง พรานเสือหันขวับไปทันทีที่รู้ว่าเสียงเคาะมาจากด้านหลัง แต่ก็ยังไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดดำสนิท และลมเย็นที่พัดผ่านต้นสะเดาเสียงครืดเบาๆ เขาเริ่มรู้สึกได้บางอย่างกำลังมองเขาอยู่ ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่นอนมันมีสายตา มีลมหายใจที่เย็นเฉียบและมีเจตนา จู่ๆก็มีเสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นหลังหู ฮือมอมอมอเสียงนั้นเบา แต่เย็นยะเยือกเหมือนลมหายใจของศพที่เพิ่งขึ้นจากดิน พรานเสือสะดุ้งสุดตัวหันปืนกลับไปทันที แต่ลั่นไกไม่ออกนิ้วแข็งราวกับถูกบังคับให้หยุด มึงเข้ามาเองนะอย่าร้องให้ทีหลังล่ะ เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายคนพร้อมกัน ทั้งเด็กทั้งหญิงชราทั้งชายแก่ แต่ไม่มีใครให้เห็น เขากำลังเจอกับสิ่งที่เกินความเข้าใจ เสือก้มมองลูกปืนที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ คลำเจอผ้ายันเก่าผืนหนึ่งที่หลวงพ่อวัดตาแขกเคยให้มาเมื่อหลายปีก่อน เขารีบหยิบขึ้นมาคลี่ออกสวดคาถาที่พอจำได้ติดติดขัดขัดๆนะโมตัสสะภะคะวะโต ทันใดนั้นเองลมพัดแรงจนห้างสั่นเสียงใบไม้ร่วงกราวใหญ่ เงาดำๆเคลื่อนวูบไปตามแนวชายป่า เงานั้นมีรูปร่างคล้ายคนแต่คอยาวแขนห้อยถึงพื้น ไม่มีนะพรานเสือกำปืนแน่นไม่ได้ยิงเขารู้ดีว่าสิ่งนี้ยิงไปก็เปลืองลูก อยู่ๆเขาก็ได้กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆกลิ่นมันลอยมาโดยไม่มีต้นทาง และแล้วก็มีเสียงน้ำหยด เขามองพื้นห้างไม่มีอะไร แต่เมื่อแหงนหน้าขึ้นไปดูหลังคาก็พบ หยดเลือดสดๆกำลังหยดลงมาจากเบื้องบน แต่มันเป็นบ้านร้างไม่มีหลังคา ไม่มีทางที่เลือดจะหยดจากข้างบนได้ พรานเสือเริ่มใจเสียคำสอนจากครูพรานผุดขึ้นในหัว ถ้าอยู่กลางป่าแล้วเจออะไรที่ผิดธรรมชาติให้อย่าทักอย่าถาม และอย่าทำอะไรเกินจำเป็น เพราะมันจะรู้ว่าเราเห็นมัน แต่ตอนนี้มันรู้แล้ว ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็กระซิบชัดๆข้างหู ตามกูมาสิพี่คนทั้งหมู่บ้านรออยู่ คราวนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงหัวค่ำที่ไม่เคยหลับของหมู่บ้านนี้แล้ว เสียงกระซิบคนทั้งหมู่บ้านรออยู่ยังก้องในหู พรานเสือนิ่งงันมือกำปืนแน่นเหงื่อไหลอาบใบหน้า แต่กลับรู้สึกเย็นเยียบเหมือนอยู่ในห้องแช่ศพ เขาตัดสินใจหลับตาแน่นพยายามตั้งจิตให้นิ่ง ใจนิ่งไว้ใจนิ่งไว้มันแค่หลอกเรา แต่เสียงหัวเราะเบาๆหลายเสียงกลับดังขึ้นพร้อมกัน ฮิฮิ พี่เสือกลัวเหรอ พี่ไม่อยากเจอพวกเราเหรอ เรารออยู่ตั้งนานตั้งแต่ตอนพี่ลงจากเขาแล้ว เสียงเหล่านั้นเหมือนเด็กๆเล่นซ่อนแอบ แต่เป็นเสียงที่ไม่มีร่างไม่มีต้นตอมันสะท้อนในหัวเหมือนฝันร้าย พรานเสือลืมตาขึ้น แล้วก็ชะงัก เบื้องหน้าเขาในลานหมู่บ้าน มีคนยืนเรียงกันเป็นแถวนับสิบคน พวกเขายืนนิ่งๆไม่ไหวติงผิวซีดเหมือนโดนขูดเลือดออกหมด ไม่มีดวงตามีแต่เบ้าเว้าๆดำมืด ที่น่าขนลุกที่สุด ทุกคนในนั้นยิ้ม ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจนปากแทบฉีกถึงใบหู เสียงหัวใจพรานเสือตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหงื่อไหลจนเปียกอกเสื้อ เขาขยับตัวจะหยิบไฟฉาย แต่เสียงเด็กเล็กๆดังขึ้นอีก อย่าเปิดไฟ เดี๋ยวพวกพี่ๆจะกลัวแสงนะ แล้วเงาเหล่านั้นก็เคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน ไม่วิ่งไม่เดิน แต่เลื่อนมาช้าๆราวกับถูกลากด้วยเชือกที่มองไม่เห็น พรานเสือกัดฟันกรอดกำผ้ายันไว้ในมือแน่น สวดคาถาเสียงแข็งแม้จะออกเสียงไม่ชัด นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต บรรยากาศรอบตัวสั่นไหว ลมเปลี่ยนทิศทันทีเหมือนบางสิ่งเริ่มไม่พอใจ แต่แหละ เสียงขลุกดังจากพื้นดินข้างล่างห้าง เหมือนมีอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เสือกลืนน้ำลายเอื้อกหยิบปืนขึ้นแนบไหล่ แต่แทนที่จะยิงเขาหยิบใบเสมาที่ติดตัวมาไว้เหนือหัว สิ่งนั้นช่วยได้แน่ถ้ามันยังกลัวของศักดิ์สิทธิ์ จากเงาเงียบๆที่คลืบคลานเข้ามา เสียงกระซิบหยุดลงทันทีทุกเงาหายวับไปเหมือนม่านควัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงกระพือของผีเสื้อกลางคืนบินผ่าน พรานเสือทรุดลงนั่งคำรามเบาๆ มึงจะเอากับกูถึงเช้าเลยเหรอวะ แต่แทนคำตอบเสียงหนึ่งดังขึ้นจากบ้านฝั่งตรงข้าม เสียงผู้หญิงแก่ ร้องเพลงกล่อมเด็กช้าๆ แผ่วเบา นอนนะหลานเอ่ยแม่จะพาไปเมืองลับแล กินต้มกระดูกกินเลือดเสือ เสียงเพลงกล่อมเด็กดังแผ่วลอดออกมาจากบ้านหลังฝั่งตรงข้าม น้ำเสียงแก่เฒ่าแต่ชัดเจนเหมือนลอยมากับลม นอนนะหลานเอ่ยแม่จะพาไปเมืองลับแล กินต้มกระดูกกินเลือดเสือ หลับเสียทีนะเอ่ย พรานเสือนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นไม่ใช่เทปไม่ใช่ลำโพง มันเป็นเสียงสดๆ มีชีวิต มีอารมณ์ และมีความโกรธซ่อนอยู่ในจังหวะกล่อมเด็ก เขาหันไปจ้องบ้านไม้หลังนั้น หน้าต่างเปิดอ้าผ้าม่านขาดขาดปลิวช้าๆ ภายในมืดสนิทไม่มีแสงไฟไม่มีเงาคน แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างกำลังมองเขาอยู่จากข้างใน ทันใดนั้นหน้าต่างก็ปิดเองด้วยเสียงดังปัง เสียงกึกกึกดังตามมาเหมือนใครลากขาไม้เดินอยู่ด้านใน จากบ้านหนึ่งกลายเป็นบ้านสอง จากสองเป็นสาม เสียงลากขาเริ่มดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน เสือเริ่มตั้งสติรำลึกถึงเรื่องเล่าที่เคยได้ยินจากพรานรุ่นเก่า หมู่บ้านตาตุ่มเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเรียกนางว่าแม่ใหญ่ เป็นหมอผี เป็นคนทรง หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่นางควบคุมทั้งหมู่บ้านได้ ตำนานเล่าว่าใครไม่ทำตามนาง จะหายไป ทั้งครอบครัวทั้งตระกูล และไม่มีใครพูดถึงได้อีก ว่ากันว่าคืนหนึ่งเกิดเรื่องผิดพลาด เด็กในหมู่บ้านหายตัวไปสามคนติดกัน แล้วแม่ใหญ่ก็หายไปพร้อมกับพวกเด็กเหล่านั้น หลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นหมู่บ้านนี้อีกเลย เสือเริ่มเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านร้าง แต่นี่คือดินแดนต้องสาป และแม่ใหญ่ยังไม่ไปไหน เสียงประตูไม้แง้มเปิดอีกครั้งช้าๆ กึก กึก จากความมืดในบ้านหลังนั้น มีเงาผู้หญิงแก่ยืนอยู่กลางกรอบประตู ผมยาวขาวซีกคลุมหน้า สวมเสื้อผ้าเก่าเหมือนซากห่อศพ มือยาวถึงเข่าและปลายเท้า ไม่แตะพื้น นางค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าเละบิดเบี้ยว และไม่มีลูกตา แต่ปากนั้นยังขยับร้องเพลงเดิม กินต้มกระดูกกินเลือดเสือ หลับเสียทีนะเอ่ย พรานเสือยกปืนขึ้นช้าๆ แต่ปากเขากลับพูดคำที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมพูดออกไป ขอขมาแม่ใหญ่ ข้าไม่รู้ว่าเข้าเขตต้องห้าม เงานั้นหยุดนิ่งทันทีเหมือนฟังเข้าใจ ลมรอบตัวสงบเสียงเงียบลง และทุกเงาหายไปในพริบตา แต่ก่อนที่พรานเสือจะได้ถอนหายใจ เสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหูอีกครั้ง แต่พี่เสือ มันยังไม่ถึงเวลาออกไปหรอกนะ เช้า หรือเสือคิดว่ามันเช้า เขาตื่นขึ้นมาในห้างมือยังจับปืนแน่นเสื้อเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อและน้ำค้าง แสงแดดสีเทาอ่อนๆทะลุผ่านหมอกลงมาเบาๆ หมอกหนาจนมองไม่เห็นไกลเกินสิบเมตร พรานเสือมองไปรอบตัวหมู่บ้านเงียบสนิทไม่มีเสียงใดๆแม้แต่เสียงนก ไม่มีรอยเท้าไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหว เมื่อคืนมันจริงหรือฝัน เขารีบเก็บของใจหนึ่งคิดจะเดินออกจากตาตุ่มให้เร็วที่สุด แต่เมื่อก้าวเท้าลงจากห้างเขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง กลิ่น อากาศ บรรยากาศ มันไม่ใช่เช้าแบบที่ควรจะเป็น มันเหมือนยืนอยู่กลางความฝันที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาเดินย้อนเส้นทางที่เข้ามาเมื่อวาน เดินกลับไปทางดินแคบๆที่ตัดผ่านแนวไม้ใหญ่ แต่เดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอทางออก เขาลองปีนขึ้นเนินหวังมองหาทิศจากแสงแดด แต่แสงแดดไม่มีทิศทาง เหมือนมันลอยอยู่ตรงกลางฟ้า และไม่ขยับเลย เขาเดินไปเรื่อยๆหัวใจเริ่มร้อนรน ผ่านบ้านหลังหนึ่งสองสามแล้วก็พบว่ามันคือหมู่บ้านเดิม ทุกหลังที่เขาเดินผ่าน คือหลังเดียวกับเมื่อวาน แม้แต่ต้นสะเดากับศาลไม้ผุๆยังอยู่ที่เดิม เขากลับมาที่เดิม ทั้งที่เดินตรงออกจากหมู่บ้านนานนับชั่วโมง พรานเสือนั่งทรุดลงกับพื้นลมหายใจเริ่มถี่ เหงื่อไหลเย็นชืดมือสั่น นี่กูยังไม่ออกมาได้เหรอวะ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากข้างหลัง แกร แกร เขาหันขวับไม่มีใคร แต่มีกระดาษแผ่นหนึ่งลอยมาจากเบื้องบน แผ่นเก่าเหลืองกรอบเหมือนฉีกมาจากสมุดเรียน เขาหยิบขึ้นมาอ่าน ในนั้นมีลายมือเด็กเขียนด้วยดินสอ ใครหลุดเข้ามาจะกลับออกไปไม่ได้อีก เว้นแต่ว่า ต้องมีคนใหม่มาแทน พรานเสืออึ้งมือชาใจวูบมันไม่ใช่กับดักธรรมดา แต่นี่คือกับดักวิญญาณ เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ตรงลานกลางหมู่บ้าน ตอนนี้มีเด็กผู้ชายยืนอยู่ตัวหนึ่ง ใส่กางเกงนักเรียนขาสั้น ใบหน้าเรียบเฉยผิวซีดและไม่มีเงา เด็กคนนั้นชี้มาที่เขา และพูดเพียงคำเดียวถึงตาพี่แล้ว เสียงเด็กชายตัวซีดๆดังขึ้นกลางลานบ้าน พรานเสือยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมือกำกระดาษที่ลอยมาด้วยความรู้สึกสับสน เสียงในหัวตีกันอื้ออึง ทั้งความกลัวความสงสัยและความโกรธ ใครกันเป็นคนวางกับดักนี้ แล้วจะต้องมีคนใหม่มาแทนเขาจริงๆเหรอ เด็กคนนั้นยังยืนอยู่ตรงเดิม ไม่ก้าวมาไม่ถอยหลัง แค่จ้องเขาอยู่เงียบๆด้วยดวงตาว่างเปล่า เสือค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เขาอยากรู้อยากถามอยากเข้าใจว่าทำไม แต่ก่อนจะถึงตัวเด็กเพียงไม่กี่ก้าว เสียงหญิงแก่ก็แว่วขึ้นจากบนเรือนหลังหนึ่ง อย่าเข้าไปใกล้ ถ้าไม่อยากเป็นแบบข้า เสือชะงักทันทีมองขึ้นไปบนเรือนเก่า นั่นคือบ้านที่เมื่อคืนแม่ใหญ่เคยโผล่ออกมา และตอนนี้ เงาร่างหนึ่งก็กำลังยืนอยู่หลังระแนงไม้หน้าต่าง ร่างผอมแห้งผมขาวยาวรุงรัง ตาโบดำสนิทแต่เสียงยังมีแรง หมู่บ้านนี้จะอยู่ได้ต้องมีคนเฝ้า ใครเข้ามาจะออกได้ก็ต่อเมื่อหาคนใหม่มารับแทน เสือใจสั่นเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดเข้าด้วยกัน แม่ใหญ่ไม่ได้หลอกเขาแต่แม่ใหญ่คือคนที่อยู่ก่อนหน้า เป็นผู้เฝ้าคนก่อน แล้วข้าจะออกไปได้ยังไง เสือถามเสียงแข็ง พอเถอะข้าไม่อยากเป็นคนเฝ้าอะไรทั้งนั้น แม่ใหญ่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่ว เจ้าไม่อยากเป็นแต่เจ้าก็มาเอง ข้ามิได้บังคับ เจ้าต่างหากที่ข้ามเขตเข้ามาในคืนเดือนดับ เสือกัดฟันแน่นถอยหลังกลับจากเด็กคนนั้นแล้วตะโกนขึ้น ถ้าจะรอดต้องให้คนมาแทนใช่ไหม แม่ใหญ่พยักหน้าเบาๆดวงตาดำๆสะท้อนแสงแดดสีเทา แค่คนเดียว คนเดียวที่เข้ามาแทน แล้วเจ้าจะหลุดพ้น เหมือนที่ข้าเคยทำเมื่อห้าสิบปีก่อน พรานเสือเงียบไป และในหัวเขาก็ผุดภาพของไอ้แกละ เพื่อนพรานที่เคยชวนกันมาเดินป่าแถวชายแดนเมื่อเดือนก่อน มันเคยบอกว่าอยากลองเดินป่าแนวบ้านเก่าๆดูสักครั้ง เขาเคยเล่าเรื่องตาตุ่มให้มันฟังด้วย มือเขาสั่นใจเขาสั่นยิ่งกว่า แค่คนเดียวใช่ไหม เขาถามย้ำอีกครั้ง เงาแม่ใหญ่เงียบไปนานก่อนตอบเสียงเย็น ใช่ แค่คนเดียว พรานเสือมองกระดาษในมือ แล้วกระซิบเบาๆกับตัวเอง ขอโทษนะไอ้แกละ คืนต่อมาหมอกยังคงคลุมหมู่บ้านตาตุ่มแน่นหนา ไม่มีแสงจันทร์ไม่มีดวงดาวมีเพียงลมหนาว และเงาของต้นไม้เก่า พรานเสือนั่งอยู่บนห้างหลังเดิมสะพายปืนไว้แน่น หน้าเคร่งเครียดไม่เหมือนคนเดิม ในมือเขาถือสมุดบันทึกเก่าๆพร้อมแผนที่ป่า เขาจดเส้นทางที่จะพาไอ้แกละเข้ามา และจดไว้อย่างละเอียด มันอยากรู้เรื่องผีเรื่องหมู่บ้านร้าง มันจะต้องเชื่อกู เสือพึมพำเบาๆกับตัวเองดวงตาแข็งกระด้าง ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความยอมจำนน เช้ามืดวันหนึ่งเสือออกจากตาตุ่ม เดินย้อนทางเดิมเส้นทางที่ครั้งก่อนเหมือนไม่มีทางออก แต่คราวนี้มันเปิดออกอย่างง่ายดาย เหมือนบางสิ่งยอมให้เขาไป เพราะเขาตกลงแล้วว่าจะกลับมาพร้อมคนใหม่ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ไอ้แกละเดินเข้าป่าพร้อมเสือแบกเป้หลังยิ้มร่า แน่ใจนะเว้ยว่ามีหมู่บ้านร้างจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องหลอกเด็ก แน่ใจดีเสือตอบเสียงเรียบของจริงเลยล่ะมึง พอตกค่ำพวกเขามาถึงชายป่าหน้าหมู่บ้านตาตุ่ม เสือหยุดเดินแล้วหันมามองเพื่อน มึงเดินเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูขอติดห้างท้ายหมู่บ้านก่อน ขืนเดินพร้อมกันกลัวเสียงจะดังสัตว์ป่าจะตกใจหมด ไอ้แกละพยักหน้าไม่คิดอะไรแล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เงาร่างมันค่อยๆหายไปท่ามกลางหมอก ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังก้าวเข้าสู่กับดักที่ไม่มีวันหลุด พรานเสือยืนเงียบมองตามเพื่อนอยู่เงียบๆ มือเขากำผ้ายันแน่นแน่บอก ขอโทษนะเพื่อน มึงอยากเห็นกูก็ให้มึงเห็น เขายกมือไหว้ทิศเหนือ เจ้าที่เจ้าทางแม่ใหญ่ผีบ้านผีเรือน กูเอาคนมาแทนแล้ว ช่วยปล่อยกูออกไปที จากนั้นเขาหันหลังกลับวิ่งสุดแรง เขาวิ่งข้ามเขตหมอกข้ามเนินข้ามลำธารจนฟ้าสว่าง เสียงนกร้องครั้งแรกในรอบหลายวัน ลมอุ่นปะทะหน้า เขาหลุดออกมาแล้วจริงๆ แต่เมื่อหันกลับไปมองแนวป่าเบื้องหลัง หมอกยังคงคลุมแน่นหนา และไอ้แกละไม่มีวันได้กลับออกมา พรานเสือเดินจากไป ในใจปนเปด้วยทั้งความโล่งอก และความรู้สึกผิดที่กัดกินช้าๆ เพราะเขารู้ดี ต่อให้รอดออกมาได้ เขาก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เวลาผ่านไปหลายเดือน พรานเสือกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านชายแดน แต่คนรอบข้างเริ่มสังเกตว่าเขาเปลี่ยนไป พูดน้อยลงไม่หัวเราะ ชอบมองขึ้นไปบนต้นไม้หรือมองเข้าไปในป่าลึกอยู่นานๆ และที่สำคัญเขาไม่เคยนั่งห้างอีกเลย มีอยู่วันหนึ่งเด็กหนุ่มพรานใหม่จากค่ายใกล้ๆมาหาเขา ลุงเสือครับผมได้ยินเรื่องหมู่บ้านร้างในป่าลึกชื่อตาตุ่ม เขาว่ามีตำนานอะไรน่ากลัวน่ากลัวลุงเคยไปไหมครับ พรานเสือเงียบ หันไปมองหนุ่มนั่นอย่างช้าๆ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปาก แต่แววตามันว่างเปล่า และลึกเหมือนบ่อไม่มีก้น เคยไปเขาตอบเรียบๆ แต่ถ้าเองจะไปเองต้องแน่ใจว่า จะได้กลับออกมาจริงๆ เด็กหนุ่มหัวเราะเบาๆคิดว่าเป็นแค่คำขู่ แต่เสือไม่หัวเราะด้วยเขาเพียงเดินไปหยิบแผนที่แผ่นเก่า แล้วชี้ตำแหน่งหมู่บ้านให้แบบแม่นยำ นี่คือทางเข้า อย่าไปกลางคืนและอย่าเดินคนเดียว ค่ำคืนนั้นพรานเสือกลับไปนั่งที่ห้างหลังบ้าน แต่เป็นเสียงที่ไม่มีร่างไม่มีต้นตอมันสะท้อนในหัวเหมือนฝันร้าย พรานเสือลืมตาขึ้น แล้วก็ชะงัก เบื้องหน้าเขาในลานหมู่บ้าน มีคนยืนเรียงกันเป็นแถวนับสิบคน พวกเขายืนนิ่งๆไม่ไหวติงผิวซีดเหมือนโดนขูดเลือดออกหมด ไม่มีดวงตามีแต่เบ้าเว้าๆดำมืด ที่น่าขนลุกที่สุด ทุกคนในนั้นยิ้ม ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจนปากแทบฉีกถึงใบหู เสียงหัวใจพรานเสือตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหงื่อไหลจนเปียกอกเสื้อ เขาขยับตัวจะหยิบไฟฉาย แต่เสียงเด็กเล็กๆดังขึ้นอีก อย่าเปิดไฟ เดี๋ยวพวกพี่ๆจะกลัวแสงนะ แล้วเงาเหล่านั้นก็เคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน ไม่วิ่งไม่เดิน แต่เลื่อนมาช้าๆราวกับถูกลากด้วยเชือกที่มองไม่เห็น พรานเสือกัดฟันกรอดกำผ้ายันไว้ในมือแน่น สวดคาถาเสียงแข็งแม้จะออกเสียงไม่ชัด นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต บรรยากาศรอบตัวสั่นไหว ลมเปลี่ยนทิศทันทีเหมือนบางสิ่งเริ่มไม่พอใจ แต่แหละ เสียงขลุกดังจากพื้นดินข้างล่างห้าง เหมือนมีอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เสือกลืนน้ำลายเอื้อกหยิบปืนขึ้นแนบไหล่ แต่แทนที่จะยิงเขาหยิบใบเสมาที่ติดตัวมาไว้เหนือหัว สิ่งนั้นช่วยได้แน่ถ้ามันยังกลัวของศักดิ์สิทธิ์ จากเงาเงียบๆที่คลืบคลานเข้ามา เสียงกระซิบหยุดลงทันทีทุกเงาหายวับไปเหมือนม่านควัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงกระพือของผีเสื้อกลางคืนบินผ่าน พรานเสือทรุดลงนั่งคำรามเบาๆ มึงจะเอากับกูถึงเช้าเลยเหรอวะ แต่แทนคำตอบเสียงหนึ่งดังขึ้นจากบ้านฝั่งตรงข้าม เสียงผู้หญิงแก่ ร้องเพลงกล่อมเด็กช้าๆ แผ่วเบา นอนนะหลานเอ่ยแม่จะพาไปเมืองลับแล กินต้มกระดูกกินเลือดเสือ เสียงเพลงกล่อมเด็กดังแผ่วลอดออกมาจากบ้านหลังฝั่งตรงข้าม น้ำเสียงแก่เฒ่าแต่ชัดเจนเหมือนลอยมากับลม นอนนะหลานเอ่ยแม่จะพาไปเมืองลับแล กินต้มกระดูกกินเลือดเสือ หลับเสียทีนะเอ่ย พรานเสือนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อ เสียงนั้นไม่ใช่เทปไม่ใช่ลำโพง มันเป็นเสียงสดๆ มีชีวิต มีอารมณ์ และมีความโกรธซ่อนอยู่ในจังหวะกล่อมเด็ก เขาหันไปจ้องบ้านไม้หลังนั้น หน้าต่างเปิดอ้าผ้าม่านขาดขาดปลิวช้าๆ ภายในมืดสนิทไม่มีแสงไฟไม่มีเงาคน แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างกำลังมองเขาอยู่จากข้างใน ทันใดนั้นหน้าต่างก็ปิดเองด้วยเสียงดังปัง เสียงกึกกึกดังตามมาเหมือนใครลากขาไม้เดินอยู่ด้านใน จากบ้านหนึ่งกลายเป็นบ้านสอง จากสองเป็นสาม เสียงลากขาเริ่มดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน มองท้องฟ้าที่ไร้ดาว มือถือขวดยาดองเหล้าเก่าจิบช้าๆ พร้อมถอนหายใจ เขารู้ดีว่าเขารอด แต่รอดในแบบที่ต้องแลกด้วยเพื่อน และเขาเองก็รู้ว่าไม่มีใครหนีพ้นได้ตลอด เพราะในคืนเดือนดับ ในความเงียบงันของป่าลึก เสียงเพลงกล่อมเด็กยังแว่วมา กินต้มกระดูกกินเลือดเสือหลับเสียทีนะเอ่ย พรานเสือเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงตาแดงฉาน แล้วพูดเบาๆกับตัวเอง ถึงเวลาแล้วข้าจะกลับไปเอง ว่ากันว่าไม่นานหลังจากนั้น มีพรานหนุ่มเจอแผนที่แปลกๆวางไว้ในเป้ พร้อมกระดาษเขียนด้วยลายมือเก่าๆ ว่า ถ้าเอ็งหลงเข้าไป จำไว้ว่าจะออกมาได้ต้องมีคนใหม่มาแทนเสมอ และในกลางป่าตาตุ่ม ห้างไม้ผุๆหลังหนึ่งมีเงาคนรูปร่างสูงใหญ่ นั่งอยู่นิ่งๆไม่ขยับ ตาจ้องมองออกไปกลางหมอก พรานเฝ้าห้างคนใหม่ กลับมาแล้ว และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจาก พระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ